สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศยามมื้อแลงของ บ้านทงเนาะ มินิมาร์ทบ้านทุ่งพุ่นละอยู่พุ่นละนะแต่ว่าอยู่ทางหน้าเนี่ยเพิ่นหว่านข้าวไว้พี่น้องนะครับ ว่างหันฝนบ่มา ใบกอบใบพันข้าวเกือบ ในย้อนมาห้อยให้หน่อยนึง นี่ นะครับ พื้นที่บ่หลายพี่น้องแต่ว่าคันเพิ่นดูแลดีๆนี่ ได้ข้าวหลายเด้นี่พี่น้องได้ข้าว ประมาณจัก 30-40 กระสอบพุ่นนี่นะครับ นี่พื้นที่ซ้ำนี่ที่กินกันสิซ้ำเฮ็ดกินซื่อๆเอาซ้ำนี่ก็พอแล้วนี่ นะครับเอาซ้ำนี่ก็พอแล้วก็ดูแลดีๆเฮ้ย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 บักสปีด ลงไปเหยียบเขาเพิ่น ขึ้นมาแม่ นะครับเอาบรรยากาศไปเบิ่งพี่น้องเขายังบ่ทันงามปานใด ฝนถิ่มช่วงว่างหัน เกือบตาย ย้อนมาห้อยให้หน่อยนึง พี่น้องเบิ่งนะครับเป็นมินิมาร์ทกลางทงเนาะตั้งอยู่กลางทงหน้าเลยนะครับ ก็เริ่มมีบ้านคนออกมา มาล้อมมาแล้มแน่แล้วล่ะนะครับ แน่หลังปลูกไม้ที่ไปยกเมื่อนั้นนะครับ ตะเวนกำลังตกดินพี่น้องขีตะเวนแดงยังมาแรง บรรยากาศ ขึ้นหอดความเก่าความหลังเลยเนาะ <laughs> ผู้เฒ่าเพิ่นว่าครับผู้ใด ส้มสาว กินขมส้มสาว เล่าความหลัง แสดงว่าผู้นั้นเฒ่าแล้วว่าเถอะ เอาผู้ใดพอยู่ยังมากบ่ ในเกี่ยวแฟมิลี่อยู่รถอีหยังอะนะ อันนี้ก็ถมขึ้นมาเจ้านายก็สิมาปลูกบ้านอีกแล้วนี่ หลังนั้นยกแล้วมองเดินนี่ก็สิปลูกอีกแล้วจังหน่อย ก็จะออกมาเป็นบ้านแล้วบัดนี้นะครับก็สิคิดว่าน่าจะเป็นหมู่บ้านแล้วเนาะ ที่แรกว่ามาอยู่ผู้เดียวท่านต่อไปสิอยู่กลางหมู่ด้วยนี่ นะครับความเจริญ คืบคลานไปทุกที่นะ มันจะเข้าโบราณเพิ่นว่าเอาหน้าเป็นบ้านนะต่อไปนี่นะครับ หน้าสิเป็นบ้านขี้คร้านสิอดตายเพิ่นว่า <laughs> มันเริ่มเห็นมาแล้วนี่หน้าเป็นบ้านแล้วนี่เอ้าแต่เก่าเพิ่นสิมานอนอยู่หน้าอยู่ไฮ่อยู่หน้าคักแน่ปานนั้นเนาะมาก็นอนตั้งแต่ยามดำนากับยามเกี่ยวข้าวเท่านั้น ดำแล้วแล้วก็เปิดอาลาด เกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็เปิดอาลาดปลาเป็นเทื่อหน้าห้างซุมื้อบ่แม่นเนาะพี่น้อง ออกมาปลูกไร่ปลูกออกมาปลูกบ้านปลูกซองอยู่ ทุ่งไร่ทุ่งนาน่ะ อยู่กลางบ้านบ่อยากอยู่แล้วแออัดอึดอัดวุ่นวายไส้ผงจักเป็นหยังเป็นหยัง จักเสียงขึ้นเสียงลงเสียงรถเสียงลา เสียงป้อยเสียงจม ออกมาอยู่ทุ่งเงียบหูดี นะครับ นะเอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง บ้านทุ่งมินิมาร์ทบ้านทุ่งนะพูดทั้งหมดอันนั้นก็ทั้งเฮือนแม่ยายสอนเพิ่นก็ออกมาอยู่คือกันนะครับ น้ำฮอดไฟฮอดอยู่ใส่กับพ่ออยู่พี่น้องเนาะนะครับว่าแต่อย่าขาดน้ำขาดไฟ ขาดน้ำขาดไฟอยู่บ่เป็นละคนสมัยใหม่ละ เสียให้มาไต่กระบองอยู่คือเก่าบ่ได้ หูดังเป็นซ้อยิ่งดังพี่ปอบนี่บ่เป็นท่า <laughs> นะครับอ่ะเอามาปะพี่ปะน้องเบิ่งนี่เพิ่นมาติดโซลาร์เซลล์ให้นี่ จังได๋เสียงเบิดก็หูเมาหั่นตัวนี้ อ่ะ ข้าวกำลังงามพี่น้อง แล้วพาไปเบิ่งคักๆเนาะ นะ คันบ่นั้นก็สิได้ขอกินนำเพิ่นนี่แหละครับ เพิ่นได้หลายอีหลีก็ได้ ว่าชาวทุ่งบ่ได้เฮ็ดนา เอานามาปลูกหญ้าเลี้ยงงัวบ่เหรอ ก็สิได้กินนำผู้เพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ล่ะเนาะ นะ นี่พี่น้อง ตาปลาเขาว่าซั่น ห้างมาลงมาเลี้ยงสิบัดมันขึ้นมาเลยที่จัดเลยเด้นี่ คันไม่ได้ขึ้นน่ะที่จัดเลยนี่ เนาะ คันขึ้นที่จัดเลยเด้นี่ อ่ะ ป่าข้าว ที่คอยกินนำเพิ่นนี่แหละต่อไป ของพ่อใหญ่ยังก่อนละ <laughs> พ่อใหญ่ปรีดี อ่ะ โอ้ ตำฮอดต้นไม้ อ่ะ เอาบรรยากาศยามมื้อแลงมาฝากพี่ฝากน้องเบิ่ง ยังไงก็คนเที่ยวทางเมือบ้านตัวนี้นะครับ ผู้เขาเจ้าบ่นอนก็มีได้นา ผู้เขาเจ้านอนอยู่บ้าน โอ้ย บ่ไปนอนหัวได้นาว่าซั่นวะ เถียงนาก็ห่างๆ นอนบ้านพุ่นละ ตื่นเช้ามาจั่งไปว่าซั่น อ่ะ รอบทิศ 360 องศา ให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนสิปิดคลิปนี้ หมุนหลายรอบหลายโงยตุ้มลงซะละ <coughs> อ่ะ คลิปนี้ก็คงจะพ้อพี่พ้อน้องเพียงเท่านี้เนาะ คลิปหน้ามีหยังดีๆ จะพ้อกันใหม่ คลิปนี้มาเล่นหามาเยี่ยมมายามพี่น้องซื่อดอก สาระต่างๆ จะฟ้าวถามหา บ่ทันมีช่วงนี้ <laughs> มีพุ้นละจั่งสิมาอีกเนาะ อ่ะ คลิปนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวมาแต่นาเลยเห็นบ่นะ